สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ คุณพร้อมแล้วหรือยังนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็ค พลังงานปัจจุบันของทุกๆคนกันก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าหัวข้อนี้คืออะไรยังไงก็ปล่อยไหลละกัน จริงๆอ่ะเฟิร์สกล่าวว่าแบบเฮ้ยอยากจะทำคลิปที่แบบมันไม่เกินแบบ20นาทีบ้างเป็นคลิปแบบสั้นไม่ยาวมากแต่ไม่สั้นมากเพราะมันเป็น random ใช่ไหมมันก็ไม่ควรยาวไปอะไรเงี้ยแต่แบบความที่แบบบางทีมันเหมือนมีอะไรจะพูดเนาะมันเหมือนมันไหลมาเองอะ <laughs> ดูอีกทีจะแบบจะ30นาทีตลอดเลยทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าบางทีแบบพูดยืดยาวเกินไปนะคะโอเคมาเริ่มกันเลย ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอดูพลังงานทุกคนในช่วงนี้หน่อยค่ะเป็นไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างเจออะไรกันบ้างคะช่วงนี้ไหนดูซิ ใบแรก Queen of Pentacles ใบที่2 Two of Pentacles ใบที่3 Eight of Swords ใบที่4 The Moon ใบที่5 Ten of Cups ใบที่6 Ace of Cups ว้าวไม่ธรรมดานะเนี่ย ใบที่7 Five of Swords ใบที่8 Eight of Swords เริ่มมาแล้ว ใบที่9 King of Wands แล้วก็ใบที่10นะคะ9ถ้วยเลิศมากใต้สำรับยังคงเป็นดาบนะจ๊ะ7ดาบ5ดาบ8ดาบอันนี้ดาบแบบ มันก็ดูค่อนข้างที่จะ นิดนึงเดี๋ยวบอกก่อนว่ามี เอาเป็นว่าครบทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามีดินมีน้ำมีลมมีไฟครบหมดเลยครบทุกองค์นะคะไม่ว่าใครจะเข้ามาคิดว่าน่าจะมีพลังงานหรือมีข้อความบางอย่างมีเมสเสจบางอย่างที่คุณจะต้องรู้นะคะณตอนนี้หรือก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะมีความที่แบบ เหมือนติดกับดักทางความคิดตัวเองพันธนาการตัวเองไว้ไม่รู้ด้วยสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้น แต่ละคนเนาะก็เจอมาแต่ละอย่างแตกต่างกันไปมันมีความที่แบบ บางคนอาจจะแบบเหมือนทะเลาะกับตัวเองก็ได้ ตีกับตัวเองอะไรเงี้ย เหมือนแบบพลังงานด้วยความที่ต้องออกไปเจอผู้คน ออกไปเจอสถานการณ์นู่นนี่นั่น หรือเป็นช่วงของ emotional ที่มันแบบสั่นไหวอะ อ่อนไหวอะ เพราะว่ามี The Moon ขึ้นมา ความกังวลเอ่ย เรื่องงานเอ่ย เรื่องเงินเอ่ย อะไรเงี้ย แต่ว่าหลายๆคนก็พยายามปรับสมดุลได้เป็นอย่างดีนะ แต่จริงๆแล้วว่ามันไม่มีอะไรมากเลย ชีวิตของคุณเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าแบบ หลายๆพลังงานละกัน คุณแบบมีความสุขได้ เหมือนพอใจในสิ่งที่ตนเองมีนะปัจจุบันอะแต่ว่าไม่ใช่ว่าหยุดที่จะเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าหยุดที่จะแบบ ค้นหาหรืออะไรก็ตามเนาะ หยุดที่จะทำตามความฝันอะ เหมือนคุณก็ไปเรื่อยๆ ด้วยความสุข สมมุติว่ามีความแบบ สมมุติคุณมีความฝัน คุณอยากสำเร็จ คุณอยาก ตั้งเป้าไว้ต้องมีเงินเท่านี้ ต้องมีบ้าน ต้องมีอะไรเงี้ย แต่ว่าในระหว่างทางอะ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากขึ้น แต่มันจะมีสถานการณ์บางอย่าง ไม่รู้ว่าเป็นสถานการณ์เรื่องอะไร มันมีความที่แบบมันทำให้คุณกังวล เป็นกังวลหรือคิดไปก่อนเนี่ย เรื่องเนี้ยหลายๆคนนะ เฟิร์สรู้สึกว่าจะติดกับดักกันบ่อยๆ แล้วก็แก้ยากมาก เพราะว่าไพ่ช่วงเนี้ย เฟิร์สรู้สึกว่าเปิดมาจะเป็น8ดาบ บ่อยมากๆ แล้วก็7ดาบ 8ดาบ 5ดาบเนี่ยมันเป็นช่วงที่อลหม่านมาก ไม่รู้เขาเรียกอะไรอะ มันแบบ เขาเรียกอะไร วุ่นวายอะ วุ่นวายในจิตในใจเราอะ มันมีความที่แบบ โอ๊ย กังวลอะไรเงี้ย แบบมันเหมือนแบบ กังวลไปก่อน กลัวไปก่อน อะไรเอ่ยใดอะไรเงี้ย แล้วซึ่งไอเราเอาตรงความกังวลนั้น ความกลัวนั้น ความคิดนั้นอะ มาผูกมาพันเราอะ แล้วทีเนี้ยพอจิตเรามันวุ่นวายใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป มันก็จะมีแต่ความกังวลวนไปไม่จบไม่สิ้น หลายๆคนเลยแบบว่าเฟิร์สเห็นหลายๆแม่หมอหรือว่าหลายๆคลิปเนาะที่สอนเรื่องเกี่ยวกับ ที่ไม่ใช่สอนสิ ที่มาแชร์เรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณ การทำสมาธิจักรวาลพลังงานอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะๆบ่อยๆขึ้นเรื่องของธรรมะพุทธทางพุทธทางคริสต์หรือทางอะไรก็ตามเนาะเหมือนเขาก็จะพูดเรื่องการปฏิบัติการทำสมาธิกันมากขึ้นเรื่องการฝึกจิตอะทุกคนต้องแบบเห็นผ่านๆตานั่นแหละที่แบบว่าเหมือนดูฝึกดูจิตตนเอง การเกิดดับเอ่ยไม่ไหลตามอารมณ์ตัวเองเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันอยู่ในไพ่ใบแบบว่าชุดนี้หมดเลยซึ่งเราอาจจะสามารถไหลกับสถานการณ์นั้นๆได้ถ้าจิตเราเหมือนมันมีความวุ่นวายมันมีความที่แบบ เหมือนก่อนหน้านี้เราไม่ได้ฝึกจิตอะเราปล่อยจิตไหลไปกับอารมณ์อื่นๆอารมณ์นั้นๆสถานการณ์นั้นๆบ่อยๆเข้าอะค่ะ ทำให้แบบอะเรียกว่าแบบเราไม่มีสติรู้ตัวก็ได้เราไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยนี่มันเป็นมายานะมันเป็นแบบความกังวลที่เราสร้างขึ้นมาเองนะบางทีอะเรากังวลจนทำมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ทั้งที่แบบเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า ไปกังวลอนาคตก่อนมันยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ย หลายๆคนก็หัน มาฝึกจิตดูจิตควบคุมอารมณ์ตัวเองมากขึ้นความคิดตัวเองมากขึ้นลองสังเกตสำรวจความคิดดูได้เลยหลายๆคนนะคะที่แบบ เราเจอสถานการณ์แบบไหนอะไรเงี้ยแสดงว่าเรากำลังคิดแบบนั้นอยู่นะคะอันนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็เหมือนเดิมค่ะอ่อนโยนกับตัวเองนะคะไม่กดดันตัวเองรักตัวเองให้มากๆเพราะว่าเห็นในพลังงานของคุณบางคนจะเป็นคนเป๊ะเป็นคนที่แบบวางแผนเป๊ะเป๊ะเป๊ะอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้อีกคนนึงก็เป็น feel แบบจะมีสองพลังงานทั้ง feminine ทั้ง masculine เลยจริงๆทุกคนจะมีสองพลังงานในตัวเป็นหยินหยางใช่ไหมเห็นไหมมีหยินหยางขึ้นมาด้วยคือมันเหมือนจะต้องสมดุลทั้งสองอะในตัวตนของคุณอะ คุณมีทั้งความแบบ perfectionist เป็นคนที่เป๊ะเรื่องเงินเรื่องของความแบบ ความเป๊ะอะความเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของนู่นนี่นั่นอะก็มีแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแนวใจร้อนหรอถ้าเมื่อกี้ไม่ถ้าไม่พูดถึง masculine กับ feminine นะก็คือจากพลังงานหน้าไพ่ คือ King of Wands ก็จะเป็นคนที่แบบมุ่งมั่น เป็นคนที่ไฟแรงมีไฟตลอดเวลาเป็นคนแบบเหมือนค่อนข้างที่จะใจร้อนบางทีเนี่ยเรื่องของอารมณ์อะ แบบว่ามันห้ามไม่ได้เนาะเป็นคนแบบไฟลุกไฟร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ สิงโตเนี้ยมันก็สื่อถึงความเป็นผู้นำด้วยความที่เหมือนคุณมี power เป็นคนที่มี power เป็นคนที่มีความ active อยู่ตลอดเวลาเนี่ยพลังงานมีความสอดคล้องกันนะ Queen of Pentacles กับ King of Wands มีความสอดคล้องกันคนนี้เขาจะเป๊ะ มันจะแตกต่างจากคนธาตุน้ำคนธาตุน้ำก็จะมีความอิสระอะไรใดๆแต่เฟิร์สรู้สึกว่าคุณปรับพลังงาน energy หลายๆคนหลายๆคนละกันหลายๆคนปรับพลังงาน energy ของตัวเองได้ดีมาก หรือบางคนเพิ่งเจอเรื่อง fulfill มามีอะไรที่ไม่รู้ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบมัน fulfill มันแบบว่าเฮ้ยฉันรู้ละเส้นทางนี้จะไปยังไงฉันจะจัดการอารมณ์หรือความกังวลนี้อะไรยังไงมันเริ่มมีกำลังใจแล้วมันเริ่มรู้แล้วมันเริ่มรู้ตัวแล้วเริ่มมีสติแล้วปัญญาภายในแบบมันเริ่มมาแล้วอะไร feel นั้นนะคะก็ อย่างที่เฟิร์สถ้าเกิดว่าใครดูคลิปเฟิร์สบ่อยๆเฟิร์สจะคอยบอกตลอดว่าแบบเหมือนให้เราอะเชื่อมกับภายในเราเยอะๆนะคะเราจะเริ่มรู้ตัวแบบเหมือนมีสติอยู่ตลอดเวลาเหมือนคอยมีจริงๆอะเราอะไม่ค่อยชอบฟังแบบเสียงเราไม่ค่อยชอบฟังตัวเองอะชอบฟังเสียงภายนอกชอบไปแบบหาคำตอบจากภายนอกทั้งที่ข้างในเราอะมันมีทุกอย่างอะข้างในเขาคอยจะบอกคอยจะอะไรทั้งอย่างไม่ว่าจะเป็น Spirit Guide ของเราใช่ไหมหรือว่า Higher Self หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้หรือว่าเขาเรียกอะไรครูรู้ครูบาอาจารย์ของเราบรรพบุรุษหรืออะไรก็ตามเนาะที่เป็นจิตวิญญาณที่เขาแบบว่าช่วยเหลือเรา support เราอยู่เบื้องหลังอะค่ะนั่นแหละเขาคอยพยายามที่จะแบบเฮ้ยเหมือนพยายามที่จะแบบเขาเรียกอะไรอะ ดึงคุณอะเฟิร์นไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีเหมือนดึงคุณแบบเฮ้ยสมมติเรื่องเนี้ยคุณกำลังจะเข้าไปแบบสมมติว่า คุณกำลังจะเข้าเดินเข้าไปหาไฟใช่ไหมเหมือนเขามีสัญญาณอะไรมาสะกิดคุณอะทั้งที่แบบคุณรู้อยู่แล้วว่าว่ามันแบบมันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนแต่ว่าอ่ะไหนลองเสี่ยงดูสิ คุณจะเป็น feel เนี้ยคุณจะเป็น feel แบบว่า อ่ะลองดูอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรอะ กล้าเสี่ยงหรอกล้าได้กล้าเสียหรอไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะเนี่ยมันเป็น feel นั้นนะแบบว่าเหมือนแบบ ด้วยความลองเนาะเฟิร์สก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนาะเฟิร์สก็ไม่เคยแบบอ่านไพ่แบบว่าเจาะจงอะไรขนาดนี้เลยถ้าเกิดว่าตรงยังไงนะคะก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของครูรุกลับมาเรื่องของครูรุก่อนเหมือนครูรุครูบาอาจารย์เราเนาะคอยส่งสัญญาณคอยส่งทรายหรือความรู้สึกก็ได้ค่ะความรู้สึกที่เราแบบเหมือนสัญชาตญาณ sense ของเราอะมันบอกว่าเนี่ย มันอาจจะเป็นแบบนี้ได้นะอะไรเงี้ยบางทีแบบคุณไม่ฟัง มันมีความดื้อมันมีความแบบ บางทีก็ไม่มั่นใจเนาะไม่แน่ใจใน sense ตัวเองอะด้วยสถานการณ์ต่างๆที่คุณเคยเจอมานะคะก็ประมาณนี้นะคะมันจริงๆอะพลังงานมันดีมากมันดูย้อนแย้งเนาะแต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ยมันจริงๆมันไม่มีอะไรมากเลยอะชีวิตแบบโอเค happy อยู่แล้วก็ได้นะบางคนอะคือแบบ ถ้าเกิดว่าเหมือนมองแบบเขาเรียกอะไรมองปัจจุบันอะ หันมากลับมามองปัจจุบันไม่กดดันตัวเองไม่นู่นนี่นั่นน่ะก็อาจจะเห็นความสุขอยู่รอบๆตัวธรรมชาติต่างๆนานาผู้คนรอบข้าง พอเหมือนแบบพลังงานเราเปลี่ยนบางทีแบบ สมมุติว่าเราเจอคนที่แบบมาชงมาเช้งมาทะเลาะมาอะไรกับเราใช่ไหมมันเป็นเพราะพลังงานเราเนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราพลังงานเราเริ่มเปลี่ยนเริ่มนิ่งเราเริ่มเป็นคนฝึกเป็นคนใจเย็นเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อะเนี่ยแหละทุกคนพลังงานรอบข้างอะเฟิร์สพูดเลยว่าเรื่องเนี้ยเฟิร์สเจอกับตัวแล้วเฟิร์สก็อยากจะมาแนะนำบอกต่อสำหรับคนที่ใจร้อนขี้หงุดหงิดขี้บ่นขี้อะไรก็ตามนะคะไอ้พวกขี้แล้วทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยทุกคนแก้ได้แล้วพอเราเปลี่ยนปุ๊บอะเอ้ยคนที่แบบเหมือนเคยแบบแลดูเหมือนดูถูกเราหรือชอบพูดไม่ดีกับเราอะพลังงานเขาก็เปลี่ยนแบบการกระทำที่เขาทำกระทำกับเราอะมันเปลี่ยนตามอะเหมือนมันมีความเกรงใจกันมากขึ้นมีความแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เกรงใจอ่ะไม่ใช่เกรงกลัวนะเป็น feel แบบเกรงใจแบบให้เกียรติให้เกียรติเรามากขึ้นเวลาจะทำอะไรหรือจะพูดอะไรเพราะว่าด้วยพลังงานแต่ถ้าเรายังแบบเอาตัวเราไปลงสนามอ่ะเอาตัวเราไปลงสนามปุ๊บสมมติมีคนมาด่าหรือมีคนมาแบบหาเรื่องหรืออะไรก็ตามเนาะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันที่มีแบบสองฝั่งสองฝ่ายต้องมีการแบบปะทะกันอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดการกระทำหรือธุรกิจหรืออะไรก็ตาม เมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเราลงไปเล่นด้วยอะด้วยอารมณ์ด้วยแบบความเกรี้ยวกราดด้วยอะไรเงี้ยสุดท้ายพังมันก็จะไม่จบไม่สิ้นอยู่แบบเนี้ยแต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มนิ่งหันกลับมาดูตัวเองดูซิว่าเอ้ยตอนนี้เรารู้สึกอะไรเรามีอารมณ์อะไรอยู่ เราเริ่มกลับมารู้ตัวรู้ตนรู้ตนเดี๋ยวนะ รู้เนื้อรู้ตัว รู้กายรู้ใจรู้ลมหายใจเราแบบว่าสมมติแบบฟุ้งๆอะไรเงี้ยก็กลับมาที่ลมหายใจ เวลาที่แบบเฮ้ยแม่งปี๊ดว่ะเริ่มโมโหแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยกลับมาที่ตัวเรากลับมาที่ใจเราสมมุติแบบไอ้นี่มาแบบเขาเรียกอะไรอะโดนขโมยของหรือโดนใส่ร้ายโดนอะไรก็ตาม แต่ว่า มันตัวเราปี๊ดแล้วนะแต่เราจะไม่เอาตัวเราลงไปเล่น เราจะเป็นผู้ดูอารมณ์นั้นๆแล้วก็ปล่อยให้ฝั่งนั้นเขาช่วงเชียงช่วงเชียงใส่เราไปเขาจะทำอะไรก็ปล่อยแต่ว่าเราก็ต้องมีขอบเขตเนาะแบบแต่เราต้องเคลียร์อารมณ์เราก่อนไม่งั้นพังทั้งคู่นะคะ เฟิร์สพูดเลยว่าอะไรสมมุติว่าไอการที่เราแบบโกรธไอการที่เราแค้นน่ะนั่นแหละคือความทุกข์ความโกรธความแค้นต่างๆหรือการที่แบบเราแบบ เหมือนเอาอารมณ์ไปร่วมอ่ะเฟิร์สรู้สึกว่า อย่างเช่นอ่ะคนที่ด่าเราอ่ะ เฟิร์สยกตัวอย่างยังไงดีอ่ะ คนที่เขาแบบเหมือนชอบด่าคนอื่นชอบว่าคนอื่นบูลลี่ตัดสินคนอื่นอ่ะนั่นคือแบบในใจเขาเป็นทุกข์นะเขาเป็นทุกข์เองนะถึงแม้ว่าตอนนั้นเขาอาจจะมีความสุขแต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วอ่ะใครจะรู้ว่าแบบเฮ้ยเขาอาจจะเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย แบบอาจจะเจอมาหนักเขาถึงได้เป็นแบบเนี้ยมันจะกลายเป็นความเข้าใจอ่ะพอเหมือนเราได้ฝึกจิตเรื่อยๆเฟิร์สคิดว่าไอ้สิ่งที่เฟิร์สพูดนะทุกคนน่าจะเข้าใจกันไปเยอะแล้วแหละนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนาะคุณพร้อมแล้วหรือยังไม่รู้ว่าทุกคนฟังเบื่อหรือเปล่าเฟิร์สก็ไม่รู้ว่าเป็นหัวข้อเนี้ยมันเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่าพร้อมเรื่องอะไร เนาะมาดูกันว่าใช้ จะใช้เป็นอีกไพ่อีกสำรับหนึ่ง อุ๊ยขออภัยเสียงดังค่ะ สำรับนี้ละกัน คุณพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมเรื่องอะไรคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน เรื่องความพร้อม เนี่ยเห็นไหมแค่พูดพลังงาน14นาทีอะดูสิ พูดไปได้ยังไงงงตัวเองมาก พูดไปเรื่อยอะบางทีอะ <laughs> แต่ก็แบบรักทุกคนมากเลยนะแบบรู้สึกดีมากๆที่ทุกคนแบบบางคนก็ฟังจนจบอะบางคนก็ฟังได้อะ อุ๊ย อะไรกระเด็นออกมา Page of Cups ว้าว The Sun เห็นหรือเปล่าจ๊ะ เห็นหรือเปล่าจ๊ะ The Sun ความสดใส ความสุข พร้อมหรือยัง นะคะ พร้อมกันหรือยังที่จะออกมาแบบว่าที่จะมีความสุขก็ได้ จากที่แบบอาจจะมีสภาวะที่มันตื้อๆ อึนๆ มึนๆ อะไรแบบเนี้ยนานๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละ จริงๆเฟิร์นรู้สึกว่าทุกคนพร้อมอยู่แล้วแหละ กับความสุขมันต้องพร้อมอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะงงๆ สับสน อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย กับชีวิตบ้างนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันถึงเวลาแล้วค่ะ ต้องปลุก energy ตัวเองขึ้นมา แต่เมื่อไหร่ถ้าเราไหลไปกับ energy ความแบบ เบื่อหน่าย ความมึน ความเอ๋อ ความอ้อง ความอะไรก้องแก๊งอะไรก็ตามอ่ะ มันก็จะแบบเป็นอย่างนั้นอะแต่เมื่อไหร่ที่เราเอ้ย เอาวะ ดึง energy ขึ้นมา อะไรเงี้ย สมมติแบบถ้าเป็นเรื่องงานเนาะ เป็นเรื่องงาน เรื่องแบบจะทำอะไรสักอย่างที่มันต้องใช้แบบความ passion ความไฟ ความปรารถนา แรงบันดาลใจอะไรเงี้ย มันต้องปลุก energy เราก่อน มันส่วนหนึ่งมันที่ตัวเราเลยทุกคน ไพ่บอกว่าให้ทำตามสัญชาตญาณนะจ๊ะ ทำตามสัญชาตญาณตนเอง อุ๊ย พร้อมหรือยังที่คุณจะรับองค์ความรู้รับปัญญาสิ่งที่คุณมี หลายๆคนคือเป็นคนที่มีปัญญาอยู่แล้ว มีความแบบเข้าใจโลก เข้าใจสัจธรรม เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจธรรมะ หลายๆด้าน หลายๆมุมอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็จะเข้าใจขึ้นไปอีก เข้าใจขึ้นไปอีก มันคือความสุขที่แท้จริงอะ มันไม่ใช่ความสุขที่เขาเรียกอะไรอะ มันไม่ใช่ความสุข เขาเรียกอะไรวะ ความสุขจากสิ่งของอะ ความสุขที่เป็นมายา มันเป็นความสุขจากภายในแล้วกัน เฟิร์นนึกอีกคำหนึ่งไม่ออก ว่าเรียกว่าอะไร วัตถุ จะพูดวัตถุ มันไม่ใช่ความสุขจากวัตถุหรืออะไรก็ตามอะ มันเป็นความสุขจากภายในของเราอะ จากใจที่มันล้นเอ่อ จาก ความรู้สึกของเรา energy ของเราอะค่ะ มันเป็นการตื่นรู้ มันจะค่อยๆแบบเหมือนเราจะเริ่มเกิดปัญญา ปัญญาเราแตกฉาน มันจะมีความแบบปัญญาแตกโพร่ง องค์ความรู้หลั่งไหลเข้ามา ฟังอะไรก็เข้าใจ เริ่มเก็ต เริ่มเปลี่ยนตัวเอง เริ่มนู่นนี่นั่นต่างๆนานา หรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ จากที่มันแบบ เหมือนโดนม่านบังตา เหมือนโดนภาพลวงตาหลอกหลอนมานานอะ ภาพลวงตานี่มันเฟิร์นไม่ได้แบบหมายถึงเรื่องผีเรื่องอะไรน่ากลัวแบบนั้นนะ เฟิร์นหมายถึงแบบ เหมือนเรามองอะไรไม่ออกอะ ว่าแบบ เฮ้ย เราเจออะไรอยู่วะ ตอนนี้เหตุการณ์ทำไมมันเกิดขึ้น ฉันจะมีทาง ฉันทำไมเป็นทุกข์ ฉันหนึ่งงุ้นอย่างนี้ อะไรเงี้ย มันจะงงอะไรกับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าณตอนเนี้ย เหมือนมันเปิดละ เหมือนม่านเนี้ยมันถูกเปิดแล้วนะคะ โว้โห The Magician ทุกคนดูไพ่นะ นี่เฟิร์นไม่ได้แบบว่าโกงนะเนี่ย ไม่ได้แบบทำไพ่นะเฟิร์นไม่ใช่ <laughs> มันคนละไพ่ปะมันคนละไพ่ คือทุกคนนี่ไพ่ใหญ่ มันจะมีไพ่2ชุด อ่ะ อันนี้เหมือนแบบแกล้งๆ เหมือนสอนไพ่ไปด้วยเลย บางคนก็ที่เป็นแม่หมอก็อาจจะรู้อยู่แล้ว แต่คนที่ไม่ได้เป็นแม่หมอบางคนก็อาจจะไม่รู้ มันจะมีไพ่ชุดเล็กใช่ไหม ไพ่บุคคล ไพ่ชุดเล็ก แต่นี่ค่ะ Major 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 เป็นไพ่ชุดใหญ่ Major Arcana ใบนี้มันหมายถึงคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะ คือความสามารถคุณพร้อมอ่ะ บางทีอ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สขอพูดแบบนอกเรื่องจากพลังงานของคุณนิดนึง บางคนเนาะ เผื่อมีพลังงานใดๆที่เข้ามา เหมือนแบบเราอาจจะดูถูกตัวเองมากเกินไปว่าแบบเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันคือการตีกรอบตนเอง มันคือการตีกรอบศักยภาพพรสวรรค์ของตัวเองนะคะ อันนี้ไม่ได้เลย จริงๆ เปลี่ยนค่ะ เพราะว่าดูค่ะ ตรงบนหัวคุณมี infinity มันคือความไร้ขีดจำกัด มันคืออะไรที่มันพัฒนาได้ มันคืออะไรที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ สมมติคุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะเป็นอะไรนะคะ คุณสามารถทำได้หมดเลย จริงๆ คุณคือผู้อย่างรู้ คุณคือผู้เขาเรียกอะไร มีสติปัญญา มีสติสัมปชัญญะ เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นผู้ล่วงรู้อนาคต เป็นนักทำนาย เป็นหมอดู เป็นพ่อหมอ เป็นแม่หมอก็ได้นะคะ โอ้ เกินเบอร์มาก จริงๆ แล้วถามหน่อยว่าคุณพร้อมแล้วหรือยัง โอวิส The Tower คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ Transformation มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น จริงๆ เฟิร์สก็ทำหน้าปกไปแล้วแหละ แต่จริงๆอ่ะ มันสามารถทำหน้าปกชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังมาถึงก็ได้ แต่ว่าไม่เอาค่ะ เราเปิดมิติใหม่แห่งหัวข้อนะคะ ใครกดเข้ามาก็ถือว่าโชคดี เฟิร์สรู้สึกว่าโชคดีนะ The Tower เนี่ย เฟิร์สคิดว่าเราจะเจอการเปลี่ยนแปลง ทำไมเสียงต้องมีจริตขออภัยนะคะ ถ้าวันนี้จริตเยอะ เราจะเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออยู่แล้ว เพราะการเปลี่ยนแปลงมันเป็นสัจธรรม มันเป็นอะไรที่มันแน่นอน มันเป็นสัจธรรมอ่ะ มันเปลี่ยนแปลง มันมีขึ้นมีลง มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เราไม่สามารถห้ามมันได้ และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณก็ได้ อาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่แบบเหมือนมีสถานการณ์เข้ามา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณอะตัวคุณได้มีความสุข ตัวคุณทำตามสัญชาตญาณ ได้ทำอะไรที่แบบเหมือนแบบอะไรที่ไม่เคยทำมากขึ้น ได้ทำอะไรในสิ่งที่ชอบ เดินเขาเรียกอะไร ทำตามสัญชาตญาณตัวเองมากขึ้นอะทำตามความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นอะจากก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรมาตีกรอบด้วยความที่แบบ มันเป๊ะเกินไป มันต้องอย่างงู้นอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงี้เกินไป แต่คุณอะทำเหมือนแบบ ตอนเนี้ยมันเหมือนแบบปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระมากขึ้น แบบกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง แบบฉันอยากจะทำสิ่งนี้ ฉันอยากจะลองสิ่งนี้ ฉันอยากจะนู่นนี่นั่น เห็นไหมมีรูปเด็กขึ้นมา The Sun ความสุข ความสำเร็จ ความสดใส กำลังจะมาถึง The Hangman การตื่นรู้ การตระหนักรู้ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การตกตะกอนความคิด การไตร่ตรองคิดวิเคราะห์ต่างๆ แล้ว The Magician คือพรสวรรค์ คนที่มีพรสวรรค์ คนที่แบบล่วงรู้อนาคต เป็นนักทำนาย เป็นพ่อหมอแม่หมอ หรือเป็นคนที่มีความสามารถในด้านต่างๆ ที่ตนเองแต่ละคนนะเหมือนมีโซแพนเขียนมาเนาะว่า เราแบบจะมาทำสิ่งนี้สิ่งเนี้ย ทุกคนจะมีอยู่ในใจอยู่แล้ว บางทีอาจจะหลงลืมไปก็ได้ว่าตอนเด็กๆเราเคยอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ย ด้วยสังคม สภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อม หรือผู้คน หรือพันธุกรรม หรืออะไรก็ตาม หรือบรรพบุรุษแบบได้ปลูกฝังเรามาว่าอย่างเงี้ย เธอต้องมาอย่างนี้ ครอบครัวทำแบบนี้มา ธุรกิจแบบนี้ เธอต้องตามครอบครัวนะ ไม่ใช่ค่ะ ตัวคุณไม่ใช่ ตัวคุณมีอะไรมากกว่านั้น ตัวคุณสามารถทำในสิ่งที่ตนอยากจะทำได้นะคะ เนี่ยแหละ เฟิร์สคิดว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ Are you ready? Yes. ไม่ขอเปิดละ ขอใต้สำรับเลยละกัน ว้าว อุ้ยทุกคนดูสิ มันธรรมดาที่ไหนสองใบนี้ขึ้นมา มันธรรมดาที่ไหนละจ๊ะ อะ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเหมือนไม่เคย สมมุติว่าคนที่มาดูย้อนหลังหรือมาดูอะไรก็ตามเนาะ เพิ่งแบบเข้าเส้นทางสายจิตวิญญาณ สายการตื่นรู้ สายเซนส์ สายแบบจักระ สายอะไรก็ตาม สายธรรมะธรรมโมอะไรเงี้ย คือคุณคือผู้ที่มีเซนส์น่ะ คุณคือคนที่มีอะไรลึกลับ เป็นคนที่มีของในตัว ไม่รู้ว่าตัวเองรู้ตัวหรือเปล่านะ แต่บางทีแบบ อ่ะ เฟิร์สจะมากระตุ้นให้คุณรู้ตัวบางทีแบบ มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในคุณอะ คุณต้องเข้าไปหาให้เจอ หายังไงอยู่กับตัวเองเยอะๆทบทวนตัวเอง ทำความเข้าใจกับตัวเอง ทำสมาธิเอ่ยใด หรืออะไรก็ตามที่ มันสำคัญอะต่อการใช้ชีวิตอะ ซึ่ง การที่เรา เข้าใจจิตวิญญาณของเรา เข้าใจตัวเอง มันเป็นสิ่งสำคัญต่อการใช้ชีวิตมากนะคะ ตอนนี้ถ้ายังสับสนกับชีวิตอยู่ ยังทะเลาะกับตัวเองอยู่ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะกลับมาเข้าสู่ภายใน เริ่มนั่งสมาธิ เริ่มแบบทบทวนตัวเอง แล้วก็ดูซิว่าเราเก่งด้านไหน เราชอบอะไร เราต้องแก้ตรงไหน เราต้องขัดเกลาตรงไหน ต้องพัฒนาตรงไหน ต้องเปลี่ยนนิสัยตรงไหน จิตสำนึกเราเคยเป็นคนยังไง มีความเชื่อยังไง ยังมีอวิชชามาบังเราอยู่ไหม หรือว่ามีความเชื่อที่ผิดๆอยู่ว่าแบบเราไม่สามารถสำเร็จได้ เราไม่สามารถทำนู่นทำนี่ได้ เราเกิดมาครอบครัวแบบนี้ เราไม่มีพรสวรรค์ เราทำเหมือนเขาไม่ได้ เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราตีกรอบมันไว้ทุกคน โหย เฟิร์สจะบอกเลยว่าคลิปเนี้ยพลังเฟิร์สมาล้นมาก แล้วก็ขอส่งแบบ ไม่รู้ว่าเฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สแบบถ่ายทอดอันเนี้ยด้วยแบบความ energy มาก ใช้ energy แต่แบบมันมีความสุขนะ มัน fulfill อะที่ได้พูดอะรู้สึกว่ามันเป็นการได้ heal จริงๆ ได้ส่งต่อพลังงานดีๆจริงๆนะคะ แล้วหวังว่าทุกคนน่ะจะกลับมาสมมติใครที่แบบเคยตีกับตัวเองอยู่ หรือหมดความเชื่อมั่น หมดความมั่นใจ ไม่ว่าจะเคยแบบมีความเขาเรียกอะไร ธุรกิจล้มละลาย เคยเจ๊ง เคยกู้หนี้นอกระบบมา เคยโดนเรื่องเงิน เคยโดนเรื่องความรัก เคยโดนเรื่องการงาน คนรอบข้างหรือเพื่อนหรืออะไรก็ตาม ถ้าเคยเจอปัญหาเหล่านี้ค่ะ คือ อุ้ย จิ้งจกบอก จิ้งจกกรึ๊เมื่อกี้ได้ยินปะ ขออภัยค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเคยอะไรอย่างงี้มาใช่ไหม ก็เห็นไหมลืมเลยอ่ะ อุ้ย เขินนะเนี่ย เขินผู้ชม แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่า กลับมาเชื่อมั่นตนเอง กลับมาเชื่อมั่น ดึงกลับมามั่นใจ ค่อยๆ เขาเรียกอะไรอ่ะ ค่อยๆรวบรวมจิตของตัวเองกลับคืนมา บางทีเราจิตเราอาจจะไปฟุ้ง นั่น โดนทักแล้ว จิตเราอาจจะไปฟุ้ง ไปนู่น ไปนี่ ไปนั่น ไปนู่น ไปนี่ ไปนั่น แบบว่า เหมือนอาจจะไปฝากไว้ที่คนอื่นอะ อะไรเงี้ย ไปโฟกัสที่คนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นรวบรวมค่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ ไม่ว่าตอนนี้กำลังโฟกัสหรือเสียพลังงานไปกับสิ่งใดอยู่ จงดึงกลับมาที่ตนเอง สำรวจตนเอง สำรวจจิตใจ ขัดเกลาจิตใจเปลี่ยนแปลงพัฒนาต่างๆ อะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่ชอบตัวเองในเวอร์ชันเนี้ยนะคะ ถึงมันถึงมีไพ่ transformation ขึ้นมา The Tower ขึ้นมา มันคือการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ โดยเฟิร์สหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ส่ง พลังแห่งความรักนะคะ ที่ไร้เงื่อนไขกับทุกคนอยู่เสมอนะคะ บ๊ายบายค่ะ